อืมไป มันได้ย่าง สามเที่ยวเที่ยวที่สี่แล้วมัน แดดแดดก็บ่บ่ย้านเดะเลา ชวนข้อยก็บ่ไปแหล้ว ไปเบิ่งเฮ็ดหยังช่างเขาก็เฮ็ด อั่น ประตูเก่าแต่ทำใหม่ รถบัสตำแล้วมันโง คล้ายคล้ายว่ามันปิดบ่สนิท แล้วก็ ล้อข้างล่างมันลอย บัดนี้แม่เพิ่นก็เลยสิเฮ็ดใหม่ ให้ช่างมาตัด อาจสิแบบเปิดได้ สองฝั่ง ปกติเลื่อนได้ฝั่งเดียว ถ้าลมแรงแรงมาปิดประตูก็ตก แม่ก็เลยจะตัด ด้านให้ด้านซ้ายเปิดออกด้านขวาเลื่อน ให้สุดประตู มันก็เลยแบบว่าตัดปัญหาว่า รถ เอ่อ ประตูล้มตอนมีลมแรงแรงมา มันเคยล้มสองเที่ยวสามเที่ยวแล้ว ประตูก็งอ เขาเรียกโค้ง ผิดรูปไป อืม มา อ่า เมื่อกี้ก็ทาง อืมอืม พู้นน่ะ อันน่ะไปจะบอกเขา อ่าแดดก็บ่ย้านเดะเลา อืม พู้นน่ะ อาท่าค้ำแอวใส่เขานำ อาท่าดีทีเหลวไหมน่ะ อืมอืม อืม อาบิลค่าไฟมาแล้ว อืม อ้าว บ่ย้านแดดจักเม็ดแม่แตน ไปยืนเบิ่งเขาเฉย เออเขาแล้วแล้วจั่งไปเบิ่งแล้วก็แล้วมื้อนี้ที่รอบที่สี่เด้อถ้าเบิ่งเด้อ ซั่วเขาสิแล้ว พู้นล่ะ บ่ต่ำกว่าอีกสามรอบ เดี๋ยวประตูแล้ว แบบ สมบูรณ์แบบ เดี๋ยวสิมาอวดพี่น้องเด้อ อันร่มก็มีเดะแต่ว่าบ่ยืน ไปละบัด อะไปไสบัดนี้ อืม ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้ว ฮ้อนฮ้อนนะมาจม อืม อืม ประตูตัดแล้วค่ะ ครึ่งบ่บ่ถึงครึ่ง ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัดเพื่อที่จะเปิดออกด้านซ้ายเวลาหันหน้า ออกบ้าน และด้านขวาจะเลื่อนให้สุด เพราะว่าประตูจะได้กว้าง รถก็จะได้เข้าได้สะดวก ฮ้อนหลายอีหลีตาก็บ่เห็น
แดดคักแดดแน่แท้ บ้านเจ้าแดดบ่ จมแดดกะจมฝนกะจมคนเนาะสมชื่อว่าคนหัวม่นมือถือ มันมีแนวพอดีจักแนว แดดกะจมมาฮ้อนฝนกะจมมาจื้น
สิย่างไปเฮ็ดหยังแดดแดด
เอาย่างไปเบิ่งสร้าง
อ๋อ
ไปถามมาแล้วกินเขาไป
อ๋อ เป็นห่วงเป็นใยเขาอีก
เอาเพิ่นไม่เฮ็ดงานนำเฮาเนาะก็ย่างไปธรรมดาล่ะเพิ่นว่าเพิ่นไปซื้อ
ป๊าดก็ เพิ่นก็คือสิบ่อั่น อั่นปล่อยให้เจ้าของอั่นหิวบ่ดอก โอ๊ย แดดแดดดีนะ โอ๊
เอาก็ย่างไปสลับปัญญาไฟบ้าน
ย ใกล้สิแล้วแล้วยัง
ไทเฮียนสิคือบ่มาถามข่าวนะเดี๋ยวไกล
อะจ้า
บ่แล้วเราบ่ทันเฮ็ดทางนั้นอยู่
อ๋อ มื้อนี้สิแล้วบ่จ้า
แล้ว
ต้องแล้วนะวันเนี้ย
แล้วตัวตัดแล้ว
เราจะปิดประตู
เราก็สิเฮ็ดลงก่อนลงหยังล่ะเราก็สิไปเฮ็ดทางนั้น
โอเค สิได้ค่าน้ำ
จ้ะ
ค่าน้ำคือค่าไฟ
ไม่รู้ ขอจบคลิปซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แม่แตนใจเกินร้อยแหน่ ให้ได้มีรายได้เข้ามาเสริมจักหน่อยนะจ้า
พู้นแหล้ว
ฝากเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ